สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง zakura เช่นเคยค่ะ วันนี้จะมาทำเหรียญโปรยทานรูปดาว5แฉก เรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะคะ เราจะใช้ริบบิ้น TW ในความยาว 60 เซนติเมตร เราจะใช้ริบบิ้นเพียงเส้นเดียว โดยการทำเป็นรูปโบโค้งริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วนำเหรียญมาสอดใส่ตรงกลาง ดึงให้ริบบิ้นครอบเข้ากับเหรียญ ให้เหรียญอยู่ตรงกลางในลักษณะนี้ แล้วพับปลายริบบิ้น เพื่อที่จะเก็บเหรียญ ให้เหรียญอยู่ในริบบิ้น พับปลายมา เสร็จแล้วม้วนกลับหลัง พับเก็บปลายพลิกกลับมาเราจะยังคงเห็นเหรียญอยู่ เราก็จะทำการพับ เดี๋ยว บีบให้แน่น ขอโทษค่ะ บีบให้แน่น เราจะทำการพับ พลิกเหรียญพับขึ้นไปตามแนว แล้วก็กลับด้านของเหรียญ เราจะเห็นว่ามีทั้งหมด5แฉก 1 2 3 4 5 เราจะทำการครอบเหรียญโดยการม้วน เพื่อที่จะครอบแต่ละมุม ริบบิ้นจะไปตามแนวของมัน เราจะม้วนให้ได้ทั้งหมด5แฉก ทำไปเรื่อย ทำให้ครบ5แฉกนะคะ เมื่อเราทำการม้วนให้ครบ5แฉกแล้ว เราก็พลิกริบบิ้นอีกด้านหนึ่ง เราจะใช้มือดันโดยใช้นิ้วกลางง่ายสุด ดันเหรียญไว้ แล้วก็หมุนครอบตามมุมของริบบิ้นในขณะที่หมุนให้ใช้มือดันเหรียญด้านล่าง เพื่อให้เหรียญไม่หลุด หมุน จะสังเกตว่าเริ่มจะมีรูปร่างของดาว5แฉกขึ้นมา เก็บ ดึงให้แน่น เราจะเห็นว่า มีแฉกขึ้นมา หมุนอีกรอบหนึ่ง เราจะเหลือปลายริบบิ้นไว้ประมาณ 5-6 เซนติเมตร ไป 5-6 นิ้ว ขอโทษ เพื่อที่จะสอด อันนี้แล้วก็โค้งหมุน แล้วเราจะทำการสอดเส้นนี้ เพื่อให้ทะลุมาเส้นนี้ ทำเช่นเดิม แล้วก็สอดจากตรงนี้มาทะลุตรงนี้ สอดอีกครั้งหนึ่ง เส้นนี้ทะลุตรงนี้ การทำริบบิ้น รูปดาวมีข้อดีคือ เราจะใช้ริบบิ้นเพียงเส้นเดียว มันจะช่วยให้เราประหยัดริบบิ้นได้มากขึ้น จากที่เราแบบจะต้องใช้ประมาณ 4-5 เส้น ปกติเราจะใช้ริบบิ้น 4 เส้น แต่นี่จะใช้แค่ 1 เส้น ความยาว 60 เซนติเมตร ก็จะได้รูปดาว5แฉกออกมาแบบสวยงาม ทีนี้ เมื่อเราได้สำเร็จแบบนี้แล้ว เราก็จะมาทำการตัดตกแต่ง เศษที่เหลือสามารถตัดทิ้งได้ โอเค ตอนนี้ค่ะ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วรูปดาวของเรา เพื่อนๆว่าทำง่ายใช่ไหมคะ ลองไปทำดูนะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งในการพับเหรียญโปรยทานที่ง่ายแล้วก็ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ